สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีครับทั้งสองคนครับอ่าครับอ่ามาซื้อรถที่เบสคาร์ออโต้เป็นยังไงครับออกรถง่ายไหมครับ
ออกง่ายค่ะ
ง่ายครับผม
ใช้เงินดาวน์น้อย
เป็น
ผ่อนสบาย ออกง่ายมากเลยค่ะ
ครับเป็นไงเอกสารยุ่งยากไหม
เอกสารไม่ยุ่งยาก
เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ขั้นตอนง่ายๆ แค่แป๊บเดียวอนุมัติได้เลยค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าอายุงานกี่เดือนครับ
อายุงานแค่สามสี่เดือนครับผม
สี่เดือนสี่เดือนก็ออกได้ค่ะ
สี่เดือน อ่า
ง่ายๆ สบายๆ
ครับออกได้ง่ายๆอ่าทำทำงานเป็นบริษัทอะไรครับ
บริษัทโลจิกครับ
นุชทีค่ะ
อ่าโลจิกนะครับอ่าก็อายุงานสี่เดือนเนาะ
เกี่ยวกับอาหาร
ค่ะ
ครับเงินเดือนรู้สึกจะหมื่นหมื่นห้านะครับเงินเดือนหมื่นห้าออกคนเดียวนะครับอายุงานสี่เดือนไม่ค้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ค้ำก็ออกได้
ครับผม ไม่ค้ำ
อ่า
ออกง่ายๆคนเดียวเลยค่ะ
ครับอยากจะฝากเลยว่าอ่าอยากจะฝากทางบ้านหน่อยครับว่าเป็นไงว่าบริษัทเบสคาร์เป็นไงไหมออกง่ายไหมครับ
บริษัทฝากบริษัทนะคะ ออกง่ายมากเลยค่ะ คนเดียวก็ออกได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ
โอ้
อายุงานแค่สี่เดือนก็สามารถผ่อนรถได้สบายเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสองท่านนะครับเอาอ่าอย่าลืมนะครับนึกถึงเบสคาร์ออโต้นะครับก็ติดต่อท่านมานะครับสวัสดีครับ